ออกไป
อืม
ล่าสัตว์ดีกว่า
เอาอะไรดีคะ เอาอะไรก็ได้
เอ๊ะเสียงใครมันพูดวะ
งั้นก็
เอ๊ะมีสระน้ำด้วยเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า
สั่ง ให้คนคนทุกคนเลยนะ
เอ๊ะเสียงใครวะ
เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกก่อน
เสียงใครวะ เสียงใครเนี่ยไหนดูสิ
ไปดูข้างนอกดีกว่า
เอ๊ะ
ฮะ
นั่นใครนะ อ่ะสวัสดีครับเอาเอ้ย
ทำไมอะ เอ้ย
สวัสดีครับ
สิงกันหรือไง
สวัสดีครับเออคุณเออคุณคือใครครับ
สิงเนี่ย อ๋อฉันเป็นเจ้าของร้านแมคโดนัลด์ตรงนั้นน่ะ
เออเหรอครับผมจะมาขอสั่งละอาหารหน่อยครับ
โอเค
ว้าว โต๊ะแน่นไปหมดแล้วเนี่ยนะ อ่ะสวัสดีผมขอชีสเบอร์เกอร์
อืม ชีสเบอร์เกอร์ แป๊บหนึ่ง
เรื่องนั้นบอกว่าไปทำเอง
อยู่ตรงไหนนะ
ผมขอชีสเบอร์เกอร์
ทำเองเลยทำเองเลย
เอ้า เปิดร้านอาหารทำไม
แกมีปัญหาเหรอ เอา
อาจจะเปิดประตูแล้ว เอ้าแล้วจะเปิดร้านอาหารทำไม
อย่า เพราะยังไงแกก็ต้องไปเช่าร้านฉันอยู่ดี
เช่าร้านอะไรไม่รู้จักไม่รู้เรื่อง นี
สัก่วันแหละฝันเถอะสักวัน
อะไรพูดคนบ้าอะไรพูดอะไรแปลกๆไม่ดีกว่าร้านอาหารบ้าอะไรก็ไม่รู้ให้เตทำเองว่าตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ของเราเอาไปต่อเติมบ้านนู้ คนบ้าอะไรก็ไม่รู้จะเปิดร้านอาหารทำไมยังมียังมีการมาแอบมองอยู่หน่อยนึง
แอบมองอะไรอ่ะ
เออไปดีกว่าเว้ย
อืม
ร้านอาหารบ้าอะไร ให้ไปทำเองแล้วเปิด
นายน่ะนายน่ะ นายน่ะ นายน่ะ
เอ้ยมาทำไมอีกแล้วโอ้โห มีอะไร
ฉันอยากจะมาถามนายว่า
ว่าได้
นายมาทำอะไรที่พื้นที่ส่วนตัวของฉันเนี่ย
พื้นที่อะไร พื้นที่อะไรนี่มันป่าป่าทั้งนั้นเห็นไหมป่านู่นก็ป่านู่นก็ป่าที่ก็มีแต่ป่า แล้ว
ก็นี่มันคือพื้นที่ที่ฉันจะสร้างบ้าน อีกอย่าง
บ้านอะไรไม่รู้เรื่อง
แกเช่าพื้นที่ฉัน
มุไม่ฉันมาก่อน
ออกไป
นี่นี่ นี่ถอยไปคนจะนอน นี่
เดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องฉันมา
ออกไป บ้านฉัน
ฉันจะให้ลูกน้องฉันมาลื้อถอนดิคอยดูสิ
ไปเลยจุนี่นี่
นี่ แล้วสักวันนายจะได้รู้
ฮู้ สงสัย เห็นไหมแพะสงสัยฉันคิดว่าคนคนนั้นเขาประสาทไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ว้าวในนี้มีอ่างน้ำด้วยอ่างน้ำหน้าตาน่ากลัว เฮ้ยมันตัดไปของเราดีกว่า ตัดไปของเรา กลับไปสร้างบ้าน
นี่แล้วอาหารที่ฉันให้นายให้ลูกค้าอ๋อเสร็จหมดแล้วครับ อืมดีมาก
ตั้งใจทำไมได้ยินเสียง เออว้าว เอ๊ะ สร้างต่อดีกว่าฮ่าฮ่า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ว้าว
เอ๊ะโอ๊ยอย่านี่สิ
ทำได้
เออ หมูนี่ตียากตีเย็นแท้
เอ๊ะทำไมเขาพูดอะไรกันวะทำไมเสียงดังจัง เฮ้ยฝากติดตามตอนต่อไป ผมจบ รอติดตามตอนต่อไป มางัดมามาสร้างบ้านตัวเองไว้หน้าบ้านพี่
บ๊ายบายแล้วเจอกันไหมนะ